สถานการณ์การชุมนุมของผู้ชุมนุมที่วันนี้มีการเคลื่อนไปยังสถานที่ราชการรวมถึงสถานีโทรทัศน์ 13 แห่งได้รับการประเมินจากศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะว่าการชุมนุมโดยส่วนใหญ่เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะแต่ว่าจนถึงขณะนี้มีบางจุดที่มีปัญหาที่ผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นได้เข้าไปบุกยึดสถานที่ราชการเอาไว้ค่ะ
ครับหนึ่งในกลุ่มที่ได้เข้าไปยึดไว้นั่นก็คือกลุ่มที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับซึ่งได้ก็ประกาศที่จะยึดกระทรวงการคลังแล้วก็ปักหลักชุมนุมพร้อมจะเปิดเวทีคู่ขนานกับเวทีถนนราชดำเนินโดยยืนยันนะครับว่าเป็นการยึดด้วยความชอบธรรม โดยจุดสำคัญซึ่งนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นผู้นำไปด้วยตัวเองคือที่สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังนะครับ เมื่อไปถึงก็พบว่าเจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูทางเข้าออกทุกประตูโดยใช้โซ่ล่ามเอาไว้กลุ่มผู้ชุมนุมจึงได้ตัดโซ่นะครับและเข้าไปยึดพื้นที่ในบริเวณสำนักงบประมาณและกระทรวงการคลัง โดยกำชับไม่ให้ทำลายทรัพย์สินของทางราชการ แต่ก็ได้ประกาศตัดน้ำตัดไฟนะครับแล้วก็ยืนยันที่จะปักหลักเปิดเวทีที่นี่อีกจุดหนึ่งควบคู่ไปกับเวทีราชดำเนินที่ยังคงดำเนินต่อไป ส่วนนายเอกนัฏพร้อมพันธ์อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้เปิดเวทีปราศัยที่หน้ากองบัญชาการกองทัพบกเพื่อให้กำลังใจทหารนะครับและเรียกร้องให้ร่วมแสดงออกในการต่อต้านสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกว่าระบอบทักษิณพร้อมทั้งมอบดอกกุหลาบสีแดงและนกหวีดให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ขณะที่นายวิทยาแก้วภารไดยอดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้นำกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางไปที่กองทัพอากาศเพื่อมอบดอกไม้และนกหวีดให้กับพลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศโดยมีตัวแทนออกมารับมอบ ส่วนที่กองบัญชาการกองทัพเรือนะครับนายสนธิยานชื่นในฤทัยธรรมนำมวลชนไปให้กำลังใจข้าราชการกองทัพเรือโดยพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายผู้บัญชาการทหารเรือได้มอบหมายให้พลเรือตรีการดีอุบลเลขานุการกองทัพเรือเป็นผู้แทนรับเรื่องครับ ส่วนที่กองทัพไทยนะครับนายสกลทีพัทยกุลอดีตผู้สมัครสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ได้เชิญชวนข้าราชการทหารให้ออกมาร่วมต่อสู้กับประชาชนนอกจากนี้ยังได้ให้ตัวแทนประชาชนนำดอกไม้ธงชาตินกหวีดไปมอบให้กับทหารเพื่อเชิญชวนให้ออกมาร่วมกับประชาชนครับ ส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีนายพุทธิพงศ์ปุณกันสสกทมพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้นำชุมนุมนะครับไปยื่นข้อเรียกร้อง4ข้อคือให้ตำรวจดูแลและไม่ทำร้ายผู้ชุมนุมตรวจสอบดำเนินการตำรวจที่ปฏิบัติไม่เป็นธรรมต่อผู้ชุมนุมขอให้ปิดเว็บไซต์หมิ่นเบื้องสูงและอย่าขัดขวางตำรวจที่ต้องการจะเข้าร่วมการชุมนุมจากนั้นก็ได้มอบดอกไม้ให้ตำรวจก่อนจะประกาศชัยชนะและแยกย้ายกันกลับไปที่เวทีถนนราชดำเนิน ขณะที่นายชุมพลจุลไสยอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นำผู้ชุมนุมไปขอพบพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแต่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลติดภารกิจมีเพียงพลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยพินและพลตำรวจตรีชาญเทพเสสเวชรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นตัวแทนรับดอกไม้และนกหวีด ส่วนขบวนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทยพร้อมเป่านกหวีดเชิญชวนข้าราชการกระทรวงออกมาร่วมต่อต้านและปราศัยพาดพิงถึงการทำหน้าที่ของนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยขณะที่มีข้าราชการกระทรวงมหาดไทยบางส่วนนะครับถือธงชาติไทยโบกตอบรับครับ ส่วนที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ไปรวมตัวด้านหน้าสถานีโดยถือป้ายโจมตีการทำงานของสถานีและการนำเสนอข่าวของนายสรยุทธสุทัศนจินดาโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมสถานการณ์เกือบ 200 นายนะครับหลังจากชุมนุมอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงในช่วงเย็นนายสรยุทธได้ลงมาชี้แจงและแสดงจุดยืนการทำหน้าที่พร้อมเป่านกหวีดที่แกนนำผู้ชุมนุมมอบให้ผู้ชุมนุมทั้งหมดจึงเดินทางกลับ ส่วนที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 และช่อง 11 ก็มีแกนนำนำผู้ชุมนุมไปแสดงพลังนะครับเพื่อเรียกร้องให้สื่อมวลชนยืนอยู่เคียงข้างประชาชนพร้อมมอบดอกไม้และนกหวีดให้กับผู้บริหารสถานี ขณะที่กลุ่มคปท.ได้เคลื่อนขบวนไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อแสดงจุดยืนพร้อมเรียกร้องให้ข้าราชการออกมาร่วมกับประชาชนเช่นกันนะครับแต่ระหว่างเดินทางกลับมาถึงบริเวณแนวกั้นตำรวจหน้าวัดเบญจมบพิตรกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้รื้อรั้วลวดหนามออกจากแนวกั้นถนนศรีอยุธยาหน้าวัดเบญจมบพิตรออกและตั้งแถวเตรียมเผชิญหน้ากับแนวตั้งรับของตำรวจ แม้ว่าจะมีความพยายามเจรจาแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับโดยได้มีการยื้อยุดกันก่อนที่ตำรวจจะถอยแนวไปหลังรถขนผู้ต้องขังหลังแบรีเออร์แล้วก็ประกาศใช้มาตรการเบาไปหนักกลุ่มผู้ชุมนุมจึงได้กลับไปที่ตั้งที่เวทีนางเลิ้ง